ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่ เช็คแล้วไม่ใช่ก็เลยแบบว่าทิ้งไว้ให้เราทำคลิปเป็นวิทยาทานนะเงินแท่งของจีนนะฮะ เป็นเงินแท่งครับที่ตอกด้วย 99.9% น้ำหนักแท่งนะฮะตอกระบุเอาไว้ที่ 30 กรัม เดี๋ยวผมมาเช็คให้ดูกันครับเป็นความรู้กับเพื่อนๆเงินตอนนี้กำลังมาแรงนะต่างคนที่มีความรู้เรื่องเงินต่อหาเข้าไปพยายามเก็บเงินกันในรูปแบบจะเป็นแท่งก็ได้หรือในรูปแบบอีกประเภทหนึ่งที่ประเทศไทยมีเยอะนะฮะจะเป็นรูปแบบเม็ดครับนี่ เนี่ยเป็นรูปแบบเม็ดอย่างนี้ มีอยู่2เกรดทั้งเม็ดนอกแล้วก็เม็ดในนะฮะแต่อันนี้ก็คือเป็นเม็ดเงิน 99 เนี่ยจะถูกกว่าในรูปแบบนี้ในรูปแบบแท่งแบบนี้เพราะว่าแท่งแบบนี้มีค่ากำเนิดค่าบล็อกอย่างเงี้ยจะเปรียบเทียบแล้วเงินเม็ดอะค่ากำเนิดจะไม่มีนะฮะจะมีน้อยอย่างเก่งก็คือค่าภาษีที่เราต้องจ่ายฮะกลับมาพูดเรื่องเงินแท่งดูยังไงปลอมถ้าเรามีตาชั่งนะง่ายเลยเงินแท่งเวลาระบุไว้อย่างเช่นอันเนี้ยแท่งเนี้ยระบุไว้ที่30กรัมฮะเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลย21กรัม ตัวมันระบุหรือตัวมันตอกไว้30ก็จริงนะฮะแต่มันมีแค่21กรัมทีนี้เราอนุมานได้เลยครับ ตัวปั๊มมา30แต่น้ำหนัก21นี่ไม่ใช่แล้วถ้าไม่มีตาชั่งเช็คยังไงล่ะหยดกรดหรือฝนหินเราเวลาเราหยดกรดเข้าไปนะฮะเงินต้องไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำกรดนะคือมันจะไม่เดือดอ่ะมันจะไม่เดือดแต่ถ้าเงินเดือดขึ้นมาได้เนี่ย ซูมไปใกล้เห็นไหม อันเนี้ยก็เป็นโลหะเช่นไม่ว่าจะทองแดงหรือทองเหลืองนะมีส่วนผสมของทองแดงแน่นอนที่เป็น copper นะ CU แล้วก็ชุบเคลือบด้วยเงินอีกที ถ้าเทียบแล้วนะถ้าเทียบกับอันที่เป็นเงิน 99 จริงๆนะอันนี้ metal แล้วก็พิมพ์ว่า Fine Silver 99.99% นะฮะ แต่ถ้าใครเป็นช่างหรือว่าต้องการซื้อแบบแบ่งขายนะเช่น1บาท2บาท5บาท10บาทนี่นะ ของเรามีแบ่งขายนะฮะติดต่อมาแล้วกันครับถ้าใครอยากจะมีใช้ไว้ทำงานนะแต่ถ้าเป็นเงินแท่งแบบนี้ ก็ต้องไปหาตามร้านทองใหญ่ๆนะ